พิตาชิโออ่ะคือรสปราบเซียนของ gelato ทุกเจ้า ชัดเจนมาก
นำแบบเด่นเลยเอ้ยเข้มข้น
โยเกิร์ตเจ้มจนมาก ขอชิมเปรียบเทียบลองเอกวาดอร์กับเวเนซุเอลาช็อกโกแลตว่าลิ้นฉันไม่เพี้ยน ถ้าเกิดพูดอย่างนี้จะน่าเกลียดไหมรู้สึกว่าที่กินมา ตอนนี้นะครับอยู่ที่ร้าน Albero ฮะเป็น gelato ที่เคยกินที่เอมบาซีที่ชิดลมแล้วแบบเฮ้ยอร่อยมาก แล้วรู้สึกว่าเนี้ยต้องมาลอง เดี๋ยวขออนุญาตน้องชิมนะฮะ นี่อยู่กับพี่เอียงนะฮะ เอาพิตาชิโอมาชิมก่อน เพราะว่าอะไรรู้ไหม พิตาชิโออ่ะคือรสปราบเซียนของ gelato ทุกเจ้า ถ้าทำไม่ดี gelato ไอ้ตัวพิตาชิโอจะมีความเหม็นหืน แต่เจ้านี้นี่คือให้พี่เอียงชิมเลย
เอมบาซี
อธิบายไม่ถูก <laughs> คือเนี่ยไม่ชินกับกลิ่นของพิทาชิโอแบบเป็น
พิตาชิโอ
icecream อย่างเงี้ยเคยกินแต่เป็นแบบถั่วเลย
เดี๋ยวขอชิ
ก็เลยแปลกใหม่ดี
มรสต่อไปนะ ขอพานาคอตต้าละกันครับ เพราะพานาคอตต้าเป็นขนมอิตาเลียนชื่อดังเนาะทำจากแบบวิปครีมนมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เหมือนเขาใส่เหมือนเป็นซอสสตรอเบอรี่ด้วยใช่ไหม เอาราสเบอรี่นะฮะ เออใช่มันจะต้องมีผลไม้ยังชิมแล้ว
กินไปแล้ว
เร็วมาก
เป็นไงบ้าง
มันให้ความ มันใส่สตรอเบอรี่ปะ
ราสเบอร์รี่เขาบอกเป็นราสเบอร์รี่แต่ราสเบอร์รี่ที่หวานเหมือนสตรอเบอรี่อ่ะ
ราสเบอร์รี่ แว็บแรกนี่คิดว่าสตรอเบอรี่เลย
มันก็พูดตรงนะพอพานาคอตต้ามันมีนมวิปครีมอ่ะมันก็เหมือนเกล็ดเต็มนมที่มีซอส
ไม่
แล้วราสเบอร์รี่เขาไม่ได้เปรี้ยวมากมันมีความเป็นสตรอเบอรี่เป็นรสที่กินง่ายแต่เราก็รู้สึกว่าเราอยากได้แบบเปรี้ยวกว่านี้ถ้าเป็นราสเบอร์รี่เนาะ
ไม่ค่อยต่างกับสตรอเบอรี่นะ
เออ
คล้ายกัน
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพอดีลูกค้าซื้ออยู่ให้ลูกค้าเขาซื้อก่อน เรานี่อีกยาวไกล ต่อไปนะครับรบกวนขอยูสุซอเบนี่
ยังไงทำไมยูสุต้องยูสุซอเบ
ยูสุซอเบคือเป็นยูสุที่ไม่ใส่นมไงจ๊ะใช่ไหม
เอา
ยูสุซอเบจ้ะ
ครับ
พร้อมนะพี่เอียง3 4
หืม
คือมันซอเบอ่ะมันมีความสดชื่นมันเกล็ดน้ำแข็งอ่ะ
กลิ่นยูสุ
ชัดเจนมาก
นำแบบเด่นเลย ก็มันยูสุแล้ว
เดี๋ยวเราขอ อีกหลายรสที่อยากชิมขอ plain โยเกิร์ตหน่อยฮะ น้องเหนื่อยมากในการที่ตักให้เราชิมครับตอนนี้ น้องก็ไม่เป็นไรค่ะพี่แต่พี่ต้องซื้อให้หนูเยอะๆแล้วกันค่ะ นี่ plain โยเกิร์ตนะฮะเคยชิมรู้สึกมันเข้มข้นมาก ใช่ไหม
อืมเอ้ยเข้มข้น
โยเกิร์ตเจ้มจนมากทีเนี้ย ขอตัดไปทางสตรอเบอรี่ชีสเค้กเอียงไปก่อน
อ่ะ
ขอบคุณครับสตรอเบอรี่ชีสเค้กนะฮะ นี่เป็นสายชอบสตรอเบอรี่ชีสเค้กชอบเลยคือสตรอเบอรี่หอมแล้วก็มีความกรึบๆของตัว crust ชีสเค้ก
ใช่ใช่ชอบชอบกรุบกรุบข้างใน
เออได้ เดี๋ยวขอ salted caramel ครับ อันนี้ก็ตัวปราบเซียนนะ อ่ะ salted caramel นะฮะ 3 4 salted ชัดนะ คาราเมลไม่หวานจัด
อืมอืมใช่คาราเมลไม่ค่อยหวาน แต่ได้กลิ่นเป็นกลิ่นมากกว่า
นั่นแหละชิมเกือบครบทั้งตู้แล้วแต่สุดท้ายเนี่ยขออนุญาตนะขอชิมเปรียบเทียบลองเอกวาดอร์กับเวเนซุเอลาช็อกโกแลต
อืมต่างกันยังไง
ว่า ช็อกโกแลตสองเจ้านี่มันยังไงคือน้องตัวนี้น้องเขากล้ามขึ้นแล้วในการตักอันนี้คือเวเนเนาะ
เอกวาดอร์กับเวเนซุเอลา
อ่ะเพียงถือเวเนเดี๋ยวขอเอกวาดอร์มาเลยครับจะได้เปรียบเทียบทีเดียว
อ่ะ
โหดไหม นี่เวเนนะ
อันนั้นเวเนซุเอลาแล้วก็ของยังเป็นอะไร
ไม่คือเป็นเวเนเอกวาดอร์ถึง
โอเคทุกคนได้ทั้ง
อันนี้เวเน
อ่ะ
เอกวาดอร์กับเวเนซุเอลา
ชิมเวเนก่อนนะชิมเวเนนะเวเน3 4เข้มข้น
เวเนซุเอลา ต่อมาเอกวาดอร์
เอกวาดอร์ ยังรู้สึกต่างไหม
มันมีกลิ่นหนึ่งอ่ะมันมีกลิ่นหนึ่งที่ต่างของ
เอกวาดอร์ใช่ปะ
ใช่
รู้สึกเอกวาดอร์เหมือนช็อกโกแลตมันมีครับติด fruity เปรี้ยวๆนิดนึง
กลิ่น
ใช่ไหม น้องพยักหน้าอัดแสดงว่าลิ้นฉันไม่เพี้ยนแสดงว่าฉันยังกินรับรสดีอยู่ไม่ป่วย
แม่นแม่นแม่น
แสดงว่าไม่ได้เป็นโควิด
ยังไม่เป็นโควิด
อ่า
ถ้ารู้ว่า คือช็อกโกแลตแต่ละพันธุ์บางพันธุ์จะติดขมบางพันธุ์จะติดเปรี้ยว fruity เรารู้สึกเอกวาดอร์พอกินปุ๊บแบบมันจะมีความแบบเปรี้ยวธรรมชาติช็อกโกแลตขึ้นมาอยู่
ใช่
เอียงชอบอะไรสุด โหดแล้วล่ะ
เฮ้ย ในนี้ชอบยูสุ
ชอบยูสุใช่ปะ
ใช่
ใช่ รู้สึก fresh มาก
นี่ถ้าเกิดพูดอย่างนี้จะน่าเกลียดไหมรู้สึกว่าที่กินมาชอบทุกตัวเลย ร้านนี้ไม่ได้แบบเหมือนเชียร์ไม่ได้เป็นญาติเจ้าของอะไรทั้งสิ้นนะแต่ว่ารู้สึกว่า คือตั้งแต่ชิมพันพิตาชิโอหรือเขาปราบเซียนแล้วพอชิมรสอื่นปุ๊บนะเฮ้ยชอบหมดชอบจริงๆแต่ถ้าให้เลือกจริงๆนะ เราหลายใจหน่อยนะเบียงนะเรายูสุเราชอบ plain โยเกิร์ตเข้มข้นดีแล้วก็ ชอบสตรอเบอรี่ชีสเค้ก
อ๋อเหมาเหมาเลย
นั่นแหละนี่คือ Albero นะครับลองไปอุดหนุนได้ gelato ที่อร่อยมากๆครับผม ถึงเวลาซื้อแล้วฮะ